สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน ลืมเอาถุงยางมาเฮ้ย ถุงยางมันเก็บบ่ถนัดพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนบรรยากาศ พาน้องน้ำมาเล่นขี้วันนี้ ขอโทษขออภัยนำหลาย
ชีวิตนี่
จุดจี่พี่น้องเอ้ย
เก็บจุดจี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง
ขี้งัวพี่น้องเอ้ย
แบบว่าบ่ต้องอัน
แท้ น้องน้ำสละเองว่าซั่นนะ นี่ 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 นี่
ตัวน้อยโพด
เออ ตัวน้อยเอาโลด ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย อาจสิเป็นอันนั้นบ่ อันนั้นแน่นะ สิเป็นอันนั้นแน่ ขอโทษขออภัยนำหลายๆ คือขี้งัวพี่น้อง ธรรมดาดอกบ้านเฮา
เมือฮอดเฮือนตุ้ย พ่อใหญ่ดาวดมพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย จุดจี่ปุ้มเนาะ
ได้
บ่ติดอันนั้นเขาบ่อันนี้
บ่ได้ยินเด้อ
บ่ติดก็บ่เป็นหยังดอกอันนั้นเนาะ
ไป
ไปกองใหม่พี่น้อง
พาน้องน้ำมาหายังจุดจี่เพิ่นหาวพี่น้อง แสดงว่ามื้ออื่นเช้าก็สิไปขุดอีกได้นี่นะ มีอยู่บ่เนี่ย ไส เออ มันถึกแล้ว
เนาะ ทุ่งเนาะเอ้ย เคยงอกไว้เคยอยู่
จังหวะ เดี๋ยวไปเบิ่งใหม่พี่น้อง เห็นแล้วสิถ่ายให้เบิ่งใหม่อีก
จี่ปุ่มพี่น้อง โอ้ย ตาย ดุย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 
ใหญ่
เล่นขี้กันจ้า
นี่ นี่ตัวใหญ่นี่
นี่
มืดละ <laughs> ทางน่ะมาเล่นขี้ พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินเด้ มันบ่ได้กินเด้
เก่าเนาะ แต่ว่าบ่ได้รังเกียจอิหยังเด้พี่น้องเฮานะ มาได้ง่ายๆก็ได้
อันนั้นมาเล่น
มาเลาะทุ่ง
งัวก็จักมันไปขี้ทางใดพี่น้องเอ้ย
มันใกล้ๆหมู่
จวดพืชโลด ดุดแล้ว ดุดแล้ว
ตัวใหญ่นี่ จุดจี่นี่
แมงมุม แมงมุม ปิดเลย นี่ นี่
โอ้ย ตัวนี้กินบ่ได้
หืม
ตัวนี้กินบ่ได้
เออ แม่นกินบ่ได้จ้ะ นี่ นี่
มันบ่หลายนะ คำหลาย โอ้ย จุดจี่ตัวนี้มากินแฮง
มันแข็ง
รถถังเลยนี่
มันแข็งแล้วมันมันเด้ เออ พี่น้องเอ้ย พาน้องน้ำมาเล่นขี้
ขี้จุดจี่หลายใครอยู่นะ
ขี้งัวพี่น้องเอ้ย ไป
ไป ไปกองใหม่
ไปต่ออีก
มาจ้ากอง
พีกเลย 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 พีกเลย
พีกไหม นี่ ตัวหนึ่ง อุ้ย นี่ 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 พ่ออีแม่จ้า หลายคนก็สิคอมเมนต์ด่าแล้วบัดนี้
อย่ากะด่าเลย
น้องน้ำคือบ่ใส่ถุงมือว่าซั่น
จับบ่ถนัดพี่น้อง มือเฮาก็ล้างอย่างสะอาด นี่
นี่ก็ขัดล้าง อ้าย รถถัง รถถัง พี่น้องเคยเห็นบ่รถถัง นี่
จุจี่รถถังก็มี โอ้ย
มันมี มันหลุดลงได้
แม่นๆ นี่ นั่นแหละ แม่นแหละเนาะ กินได้ นี่
เดี๋ยวเข้าไป มันยังมีอยู่
เออ พาน้องน้ำเล่นขี้พี่น้อง อันนี้ขอโทษขออภัยนำหลาย ไป พุ้นๆ กองนั้นคือใหญ่แท้ แล่นเลยพี่น้องเอ้ย
แล่นหาขี้บ่
เออ ฮึบ ปื้อ
ป้า คือแล้วพี่น้อง ป้า นี่ นี่ตัวหนึ่ง นี่
คนที่เพิ่นอยู่ภาคอีสานหรือว่าคนบ้านนอกคือเฮาเพิ่นสิรู้จักดี
นี่สองโตพี่น้อง สองโต
นี่ เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ มันเป็นอะไร
จุจี่นี่
นี่ เมื่อล้างมันก็สะอาดสะอาดพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนเฮามักไปเยื้องยามมื้อคืนแล้วก็เอามาขั่วกินแล้วก็เบิ่งหนัง นี่ตัวนี้งามนี่
จุจี่หวายนี่เนาะ มันจะฮ้องคือเขาอยู่
เออ นี่ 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 เฮาน่ะมักป่นกินกับผักกระโดนอ่อน เฮามัก มักพี่น้อง นี่ นี่ตัวบักใหญ่นี่ นี่ นี่ตัวบักใหญ่นี่
จ้า พี่น้องจ้า นี่
ได้หลายเติบ
ไปเรื่อยๆ จ้าพี่น้อง หาไปเรื่อยๆ ต้นก็เริ่มเหม็นนะจ้าพี่น้อง
เหม็นอยู่หน่อยหนึ่งก็อย่ามัน มันเป็นหญ้าดอก มันบ่ได้กินอีสังดอก กินหญ้า
เป็นพืช
เป็นพืช เป็นฝุ่น
ไปหาคุยใหม่ อุ้ย นี่แล่นไกล ว้าย นี่จ้ะ
กินได้อยู่ตัวนี้นะ
นี่พี่น้อง
ตัวนี้กินได้เยอะ
ได้ ได้จุจี่
พี่น้อง พลิกมา
อุ้ย นี่จ้า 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 นี่จ้า
เมือจั่งเบิ่งคักๆ พี่น้อง มันเป็นตัวไหนได้ พาโต พ่ออยากบินไปเฮือนพี่น้อง มันไปหลายอีหลีได้
มันเดิกแล้วมันจะลงพื้นมัน แต่มันก็ยังบ่ทันได้เดิกหรอก
นี่ นี่ นี่
อุ้ย บีบ บีบจ้าพี่น้อง บีบขี้กันจ้า นี่ นี่ นี่จุจีหวายนี่พี่น้อง
คนที่เป็นไฮโซ เพิ่นอันนั้นเพิ่นก็บ่ฮู้จักดอก
โอ้ย เฮาเฮ็ดคลิปอันครั้งแรกพี่น้อง มันคือตัวอะไร พี่น้องวะ อันนี้แหละ
<laughs> เด้ มันคือจุจีขี้งัวขี้ควายพี่น้องเอ้ย
อันจุจีอันขี้คนก็อีกแบบหนึ่งนะพี่น้อง ว่าขอโทษนะ
ไป ไปต่อพี่น้อง งูเห่าพี่น้องเอ้ย บักเอฟเลย ลงแม่ บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
เกือบแม่นเขาเหยียบมันน่ะเหี่ยว
โอ้ย มันก็ไกลกันเติบอยู่ ไป ตัวใหญ่กระดอกกระเดี้ย แม่นว่าตัวนั้นน่ะ เอาอยู่พาไปเนาะ บักใหญ่เลยพี่น้อง ปาโธ่ อีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่งูเห่าพี่น้อง ฮ้องเรามาเอาบ่ ผึ้งอะไรขนาดนั้น
ว้าว บ่ได้เบิ่งดู ตัวใหญ่โพดโพแท้ บ่เคยเห็นเลยตัวใหญ่ปานนี้ ป้า อุ้ย มันสิลอยมาเฮือนเฮาแล้วนี่
บ่เมือดอกมันก็
พี่น้องเบิ่งดู ป้า
ขนาด
เฮาเหยียบพลาดมันเนี่ย
ยาวเป็นเมตรพี่น้องเอ้ย
ป้าโถ ไป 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 อยู่ไผอยู่มันเด้อ
บ่อยากฆ่าบ่อยากหยังเพิ่นได้นี่นะ ไปโลด เข้าไป
ย่างให้มันดู
ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
ป้าด ข่อยโดดคันมาใส่มันเด้อ โตใหญ่ของเฮาอีก ของเฮาอีกว่ะ
อ้าว
ป๊า เกือบแม่นพี่น้องเอ้ย กำลังเห็นอยู่ นึกว่าไม้ค้อนซะดอก มันสิขึ้นมาเฮือนเฮา ป๊าด เฮ็ดแนวใดดีเนาะ สยองขวัญอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละ กำลังจับจุจี่ดีๆ นะ มันสิลอยเมือเฮือน ยังว่ามันเฮือนมันทางนั้น ยังว่า ไปลอยลงห้วยพุ้นนะ มึงบ่อยากให้คือเขาเฮ็ดหยังมึงนั่น อโหสิกรรมให้ฉันด้วยนะ มันก็สิลอยมาเฮือนจังซี่พี่น้อง ลอยเข้าบ้านรวยๆ บัดนี้ เอ้า นั่น นั่น ป๊าด ป๊าด พี่น้อง ป๊าด มันสิลอยมาเฮือน มึงดูพี่น้อง เฮือนมันอยู่ในเหง้าขามน่ะเฮ้ย น่ะ บัดแฮงกะเมือใกล้เขาใกล้เขาก็ย่านแล้วบัดนี้ ได้พี่น้องเอ้ย
บ่ยอมพี่น้อง
มันสิยอม
มันสิกลับเมือเฮือนแนวใดก็ได้
มันสิกลับเข้าเมืออันต้นขามคือเก่าแหละ ป๊า ไปลงห้วยพุ้น บ่อยากเฮ็ดหยังมึง ลอยลงห้วยพุ้น สิขึ้นไปบ้านเฮือนคนบ่ได้ได๋ อยู่นำป่านำดงพู้นน่ะ เบิ่งดูน่ะ มีแต่มันสิลอยเข้าเหง้าขามแหละ ข้อยเบิ่งคัก โตเฮาเห็นน่ะเมียมัน โตนี้ผัวมันนี่
ไปแล้ว
คอมันพึ่งบัดนี้
มันพึ่งคอแล้วพี่น้อง บักใหญ่เลย
ย่านมันเข้าเมือเฮือนเดี๋ยวนี้นะ แล้วบ่อยากให้มันกลับเมือเฮือนเลย มันใกล้เข้าฮอดเฮือนแล้ว ป๊าดโธ่ คือใหญ่แท้เนาะ
อีพ่ออีแม่เลย ไป บ่ให้มาใกล้แถวนี้
ย่านมันลอยเข้าเมือเฮือนน่ะ
อสรพิษพี่น้องเอ้ย
น่ะๆๆ ตั้งหน้ามาอีกแล้ว เบิ่งดูหา
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาน่ะบ่อยากเฮ็ดหยังเฮาน่ะ เพราะว่า
มันอยากมีเวรมีกรรมเนาะ
มีแต่ไล่ บ่อยากให้ขึ้นเฮือนเท่านั้นเด้อ
มันสิขึ้นมาเฮือนเฮาติ อยากให้มันลอยลงห้วย ผู้ไผแน่ลงห้วยเนาะ อยู่ห้วยอยู่ป่านี่บ้านเฮือนคนเนาะ มันเป็นอสรพิษนะ หลายๆ คน
ก็จะขุดยามมื้อเช้า
อันนี้ผีหายเบิด ที่มันลอยมาอยู่ มันสิลอยไปทางใดบัดนี้ พุ้น ลงห้วยพุ้น พี่น้องเอ้ย บ่แม่นเฮาบ่ย่านนะ เฮาโคตรๆ ย่านมันเลย แต่เฮาบ่อยากเฮ็ดหยังมัน เบิ่งดู มันจังสิลอยเข้าเมือเฮือน
ไปทางใดแล้วพี่น้อง
มาเด้ หัวมันดู มีแต่สิขึ้นเมือเฮือน บ่อยากเมือแล้ว มีแต่อยากขึ้นเมือเฮือนน่ะ มึงดู มีแต่อยากเข้ามาบ้านพี่น้อง เบิ่ง สิบ่อยากให้ฮ้ายแล้วนะ บอกให้ลงห้วยลงป่า บ่เข้าบ่ใจ เข้ามาบ้านยุกๆ เพราะว่าเฮือนเฮานั่นเด้พี่น้อง มันสิไปเหง้าขามนี่ ข้อยเบิ่งคักนี่ เดี๋ยวมันอยู่ในเหง้าขาม ข้อยเบิ่งคักแล้ว บ่ผิดดอก นั่น มีแต่สิลอยเมือแล้วบัด เห็นบ่ มีแต่สิลอยเมือเฮือนเฮา ให้มันออกแล้วเว้ย
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ขึ้นเมือเฮือนลุบๆแล้ว
ข่อยบ่ยอมพี่น้อง ข่อยสิเมือแนวใดก็ได้นี่
นั่น
โกนมันอยู่เหง้าขามคือว่าอีหลี
นั่น ข่อยเว้าเลยนะ มึงบ่เชื่อ
โตเดียวนะ ข่อยว่าโตนั่นแหละ
ฮะ
โตนั่นแหละ
โตนั้นสิน้อยกว่านี้
บ่
โตนี้สิใหญ่กว่า เบิ่งดูน่ะ เข้าเฮือนเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดอะไร มันบ่อยากเข้า อยากไล่ให้ออกเมือพุ้นมาไกลๆนี่ เมือลอยขึ้นเมือ มีแต่ตั้งหน้าขึ้นเมือเฮือน เฮ้ย เฮ็ดอะไรซะ เออ งูกลับเลยบัดนี้
สิตามพี่น้องนี่ สิฮอดไสกันแน่ อันนี้เพิ่นสิไปไสกันแน่ เอ้า มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
ไหลหลุดๆอยู่ โอ้ย พี่น้อง สยองขวัญนี่แหละ ไปพุ้น ลงห้วยพุ้นเท่านั้นน่ะ ลงห้วย อยู่ไผอยู่มันเด้อ จะมีเวรมีกรรมต่อกันเด้อ บัดนี้เด้อ
ไป บ่ได้อยากพ้อ บ่ได้อยากเจอได้ เห็นขนาดในเข้าห้องน้ำก็ยังเข้าพี่น้องเอ้ย มาเยืองจุดจี่ก็ยังเห็นอยู่
แม่น
แต่ว่าเฮาบ่อยากเฮ็ดหยังหั้นแหละพี่น้อง เฮาบ่อยากเฮ็ดหยังเนาะ อสรพิษนะ
เห็นเฮ็ดเห็นก็มาหลาย มาหลายขึ้นหลายขึ้นเนาะ
บ่อยากเฮ็ดแฮงก็เห็นเรื่อยๆบัดนี้
ป๊าด โตส่ำแขนนี่เนาะ ไปลงห้วยพุ้นยังวะ ลงห้วย ห้วยทางใดห้วยน่ะ เป็นงูเห่าเนาะจ้ะพี่น้อง
งูเห่าพี่น้อง อสรพิษ โอ้ย มันสิลงห้วยติ มันสิตั้งไปกกขามมันได้ก็ได้
นั่นๆๆๆ มันบ่แม่นบ่อนมันอยู่เนาะ สวกนี่เหี้ยแม่ เหี้ยนะบอกมันเมือแม่น่ะ เบิ่งพี่น้อง บ่ไปไส
ขึ้นกกขามเฮาอยู่ได้ก็ได้ พู้นแหละ บ่
บ่อนเหง้ามันอยู่เฮ้ย มันมีเหง้าโขนมันอยู่พี่น้อง มันแบบอยู่แถวห้วยมันแบบบ่ปลอดภัยได๋ มันอยู่แถวนี้มันแบบปลอดภัย ป๊าด โตมันโคตรใหญ่เลย นั่น ห้องน้ำเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ตรงไปอีกแล้ว
ตายบาดนี้ ตายโลดดาวเฮา เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้
มาแล้วพี่น้องเอ้ย ย่าน จุดจี่ในดีนะ
เทถิ่มจนเบิด
เทถิ่มจนเบิด ไปเห็นงูก็ได้ มาถิ่มเนาะ เอาพี่น้อง ลาแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณคนที่หลายที่เข้ามารับชม อุ้ย
มันมีฝีพายเบิดพี่น้องเอ้ย พอดีโดดคันนาย้วย โดดขวางมันจึดโลด ย่านเติบพี่น้องเอ้ย ลาแล้วพี่น้อง สบายดี ล้างขี้งัวออกก่อน อุตส่าห์ไปดุดมา